ประมาณ ปลายปลายปีเดือนธันวาของสองห้าศูนย์แปด ผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่เฉยๆไปตรวจร่างกายนะฮะ ตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็นสี่ห้าสิบปีเลยวันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดู ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่ามันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว เอ เอฟ พี อะไรเป็นนะฮะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดที่ว่าเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ สองจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ สาม หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้ หมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณมีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน ผมบอก หมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงล่ะเหรอบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็ว เดือนเดือนสองเดือนมันไปเลยถ้า ถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่าสองเดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้ โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอ ผมก็ได้ไปผ่า พอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆสามเดือน เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหาเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่จะกินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะนะนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่หกสิบเจ็ดครึ่ง ผมกินของของของพี่เชษมาประมาณเขาก็จะว่าเจ็ดถึงแปดเดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็ก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะ ฝากไว้กับพี่เชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชษคนเดียวนะครับขอบคุณครับ
คือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้ นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณ สองในสองในสามเหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขามันอ่ามันกระจายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆนี่ มันอาจจะคือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไร